วันนี้หนูเล่นมวยปั้มเหรอลูก สนุกไหมคะ วันนี้ลิซ่าเล่นปั้มกับน้องหมา สนุกจังเลยค่ะป้าอ้อ ป้าอ้อรู้ว่าหนูชอบลูก หนูชอบเล่นแบบนี้แหละ ทั้งวันเลย เพราะว่าหนูเป็นลูกกำพร้า หนูไม่มีเพื่อน ไม่มีพี่ ไม่มีน้อง หนูก็เลยต้องเล่นคนเดียวใช่ไหมคะ บางทีก็ชอบมาเล่นกับคนนะคะ ถ้าเผื่อคนไม่เล่นด้วยเขาก็จะหันไปเล่นคนเดียว ตอนนี้น้องก็ยังเล็กอยู่นะ เขาก็เลยยังไม่ค่อยนิ่งนะคะ ก็จะซุกซนไปแบบเนี้ยทั้งวัน แต่ก็ดีค่ะ ได้ออกกำลัง จะได้แข็งแรงเนาะ หนูชอบเล่นมวยปั้มใช่ไหมลูก
เพราะว่าตอนนี้เหมือน
โอ้ยเล่นกับน้องหมาทุกวันเลย น้องหมานี่ก็สู้หนูไม่ได้เลยนะ โอ้โห ตอนที่ลิซ่ามาใหม่ๆอ่ะ ลิซ่าก็ตัวเท่าน้องหมาเลยนะลูก หนูตัวเท่าน้องหมาเลย
ก่อเหตุไปก็มีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ
ตอนนี้หนูก็โตขึ้นเยอะแล้ว น้องลิซ่าก็เป็นลูกของแมวจรนะคะ แมวจรเข้ามาคลอดทิ้งเอาไว้ที่บ้าน แล้วแม่ก็หายไป ตอนที่มาอยู่ด้วยใหม่ๆอ่ะ ชั่งน้ำหนักน้องก็วันแรกที่มาหนักประมาณสองขีด เราก็เลี้ยงเขามาได้ประมาณสักหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ตอนนี้น้องลิซ่าก็อายุประมาณหนึ่งเดือนกว่า ก็น้ำหนักตอนนี้ประมาณหกขีดกว่าแล้วค่ะ ก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ ตอนมาใหม่ๆอ่ะผอมมาก พุงนี่แฟบเลยอ่ะ ผอมจนเห็นซี่โครงเลยนะ เวลาน้องหายใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดูสิ พุงกลมเชียว แล้วน้องก็แข็งแรงมากๆนะคะ ลิซ่า หนูเป็นเด็กสุขภาพดีใช่ไหมลูก หนูชอบเล่นทั้งวันเลยใช่ไหมคะ เล่นกับน้องหมาสนุกจังเลย น้องเป็นเด็กที่ร่าเริงค่ะ <laughs> ซนด้วยค่ะ ซนจริงๆ
ว่าพี่เขายังมีความสุขกับการไปดูคอนเสิร์ต
แล้วก็เป็นน้องแมวที่อยากรู้อยากเห็นมากเลยนะ บางทีก็ชอบไปรื้อของนะคะ
ของเขาตอนไปดูคอนเสิร์ต
ที่บ้านรกก็เพราะว่าน้องลิซ่านี่แหละ ใช่ไหมลูก <laughs>